สะดุ้งกันเป็นแถบ หลุดอักษรย่อนางงามมงใหญ่ เล่นยาหนักจนไร้งาน ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้มีเพจดังออกมาหย่อนระเบิดลูกใหญ่ นางงามมงใหญ่เล่นยาอย่างหนักจนต้นสังกัดไม่ป้อนงานให้ ซึ่งหลายคนต่างก็พากันเดาไปต่างๆนานาว่าหวยจะออกที่ใคร ล่าสุดแฟนเพจ เฟซบุ๊ก กระตุกต่อมเผือกได้ออกมาโพสต์ต่อพร้อมคำใบ้ที่ว่า ขอขยี้ต่ออีกหน่อยนะคะ จากกรณีที่นางงามมงใหญ่เล่นยาหนักมาก จนต้นสังกัดไม่ยอมป้อนงานให้นั้น ต้องบอกก่อนว่างานนี้ทางต้นสังกัดไม่ต้องขอหลักฐานว่าข่าวนี้จริงไหม เพราะคนตัดสายสะดือชีเห็นกับตาเลยว่านางงามกำลังใช้ยาเสพติด และการไม่ยอมป้อนงานให้ก็เป็นเพราะดัดนิสัย และนี่คือที่มาของคำว่า สวยแต่รูปจูบไม่หอมอย่างแท้จริง ปลออักษรย่อออ่าง เอาเป็นว่าจะเป็นใครก็ต้องรอติดตามกันไป เพราะนางงามอักษรย่อออ่างก็เยอะเหลือเกินค่ะ